โอ้มีที่รับนะ
ค่ะ
ครับ
ขอให้น้ำมันเยอะๆหน่อย
ใช้น้ำมันเยอะๆหน่อยนะฮะ
ใช่ แต่ช่วงนี้จะหนักหน่อยเพราะน้ำมันแพงมาก
ว้าวน้ำจิ้มนะครับอันนี้คือเราทำเองไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทำเองเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ช่วงบ่ายสี่โมงครึ่งจะเป็นพวกนักเรียน
นักเรียนนะฮะ
ใช่ค่ะ
ผมจะ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมก็อยู่ที่ร้าน ออฟลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับพิกัดที่ ตลาดนัดคุณนายจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับผมที่เด็ดนะฮะที่ผมแนะนำนะครับทุกคน ก็ขายชุดละ ยี่สิบบาทสามสิบบาทนะครับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับร้านนี้ อิสลามทานได้ด้วยนะครับนะ ขาย แปดลูกสิบบาทนะไส้กรอกหกลูกสิบบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างนะครับแม่ค้าสวัสดีครับผม
เป็นไส้กรอกไก่ค่ะแล้วก็ลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะ
ครับ ลูกชิ้นปลาระเบิดตัวนี้จะเป็นไส้กรอกไก่นะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นปลาระเบิดนะครับ
จ้า
ขาย ถ้าถ้าเป็นตัวนี้ขายแปดลูกสิบบาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นตัวนี้ก็
หกลูกสิบจ้า
หกลูกสิบบาทนะ
ครับผม
น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
น้ำจิ้มโบราณค่ะสูตรโบราณ
น้ำจิ้มเป็นสูตรโบราณนะตักให้ผมดูหน่อยได้ไหมนี่นะฮะ ว้าวน้ำจิ้มนะครับอันนี้คือเราทำเองไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทำเองเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
เท่าไหร่คะ
ขายดีเลยนะครับร้านนี้ ลงวันละกี่ลูกครับถามได้ไหม <laughs> เห็นทอดไม่ไม่ได้หยุดเลย
รวมสองอย่างนี้ประมาณสี่พันห้าค่ะ
โอ้นะฮะ วันละประมาณสี่พันห้าร้อยลูกเลยนะ นี่ครับ พร้อมกับน้ำจิ้มสูตรโบราณนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะทอดขายไปเรื่อยๆเลยนะ ฮะ โอ้
เท่าไหร่ดีคะแม่
โอ้นะครับไม่ธรรมดานะครับลูกค้าเข้าตลอดเลยนะครับร้านนี้ร้านอบลูกชิ้นปลา ระเบิดนะครับ
ไอ้นี่เท่าไหร่อ่ะขายไงเนี่ยเดี๋ยวนี้
อันนี้หกลูกสิบค่ะแม่
เออไปลูกสาว
จ้าแม่เอา
แล้วก็เอานี่เอาเอาสองอย่างยี่สิบอ่ะ
ค่ะ
เอาสองอย่างยี่สิบบาทก็ได้นะ ก็ <laughs> ชุดละชุดละสิบบาทอยู่แล้ว
ได้
<laughs> คุณแม่มาทานบ่อยไหมครับร้านนี้
ได้ค่ะ ได้
เขาก็ขาย
แม่ทานบ่อยค่ะแม่ทานตั้งแต่ไอเนี่ยลูกละบาท
เอามาทานบ่อย โอ
เออเอ้อใช่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อแต่ก่อนนี่คือขายลูกละบาทใช่ไหม
ใช่
ตอน
เออ
ค่ะ
นี้ก็
ตอนนี้เป็นแบบ
ปรับราคานิดนึง
ถึงถึงได้ถามไง
ขอบคุณค่ะแม่
มีแฟรนไชส์ไหมครับ
มีค่ะ
มีนะ
ค่ะ
เห็นติดป้ายที่หน้าร้าน
ค่ะ
เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ เบอร์โทรนะ ใครที่สนใจนะครับ อาชีพค้าขายแฟรนไชส์เบอร์โทรร้านก็ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สามเก้า แปดแปดสามหก นะครับ ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วครับคุณพี่
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้มีอยู่
ครับ โอ้เยอะนับไม่ถ้วน
เจ็ดสาขาค่ะ
<laughs> เจ็ดสาขานะ
ค่ะ
ถ้าเป็นที่สมุทรสาครมีกี่สาขา
สมุทรสาครเหรอ สมุทรสาครมีอยู่สองสาขาค่ะ
อ๋อ แต่เราก็เราเปิดร้านไปเรื่อยนะตอนนี้
ค่ะ
เราจะส่ง ลูกชิ้นให้แล้วก็น้ำจิ้มให้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นะ ก็คือราคาไม่แพงติดต่อมาได้เนาะ
ใช่
สามารถเปิดเป็นธุรกิจค้าขายได้เลย
ได้ค่ะ
ได้กำไรแน่นอน
เราสามารถถ้าลูกค้าไม่อยากใช้ชื่อแฟรนไชส์ของเราใช้ชื่อของตัวเองก็ได้
อ๋อ
ได้ได้
คือมาเอาสูตรที่นี่
ใช่
ไป
เราจะส่งของให้
ส่งของให้แล้วก็ไป
อ่าแล้วก็ไปเอาเป็นชื่อของตัวเองแฟรนไชส์ของตัวเองก็ได้
ใช้เป็น ชื่อแฟรนไชส์ตัวเองก็ได้ อ๋อ เยี่ยมเลยครับครับผม
ค่ะ
นี่ครับ ทอดไปเรื่อยๆนะทุกคน
ค่ะ
ร้านก็มาเปิดตั้งแต่ประมาณเวลา
บ่ายสามค่ะ
บ่ายสามโมงเย็นนะ
ค่ะ
ของหมดก็เลิกขาย แล้วคนชื่อออฟเนี่ยออฟนี่เป็นใครครับ
ลูกชายค่ะ
ลูกชายนะ <laughs> ลูกชายเป็นเถ้าแก่ตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ลูกชายเป็นเถ้าแก่ค่ะ
ครับ
เท่าไหร่ดีคะ
ทอดไปขายไปนะ
รวมไหมครับผม
นี่ครับ กินง่ายขายดีนะ ขายชุดละสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ ก็ราคาแต่ต้องได้นะทุกคน
แต่ต้องได้ค่ะแต่ต้องได้
ครับ นี่ครับ ดูเขาดูเขา หยิบไม่หยุดเลยนะ ร้านไม่ใหญ่อุปกรณ์ไม่เยอะนะครับทุกคน แต่ว่า
ค่ะ
ปังมาก
ขายง่ายค่ะ ขายง่าย
ขายง่าย ขายง่ายครับ ตลาดที่
ร้านเลยเหรอคะ
ตลาดนัดคุณนายก็จะเปิดขายทุกวันนะครับ
ค่ะ ขายทุกวันค่ะ
ใครที่สนใจอยากมาลงพื้นที่ค้าขายเบอร์โทรตลาดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ
ขอบคุณครับผม
นี่ นี่น้ำจิ้มนะครับ ทีเด็ดเลยนะตัวนี้เลย
ปลาร้า
น้ำจิ้มสูตรโบราณนะครับ
แม่ค้าซื้อลูกชิ้นแดง เท่าไหร่จ๊ะ เอานี้อย่างเดียวเหรอคะ
ไส้กรอกนะฮะ
กลางใครคะกลางแม่ค้าหรือกลางลูกค้า
แม่ค้าหยิบไม่ทันแล้วตอนนี้ <laughs> ขายมานานหรือยังครับพี่
ขายมานานแล้วค่ะ ได้ขายมาได้สี่ห้าปีแล้วค่ะ
ครับ ครับไม่ใช่พี่เรียกเจ๊ดีกว่าเจ๊อะไรนะ
สมพรค่ะ
เจ๊สุเจ๊สมพรนะครับต้องเรียกว่าต้องเรียกเจ๊นะมีเจ็ดถึงเจ็ดสาขา
ค่ะ วิธีทอดก็ทอดไม่ยากค่ะ
ครับ
ขอให้น้ำมันเยอะๆหน่อย
ใช้น้ำมันเยอะๆหน่อยนะฮะ
ใช่ แต่ช่วงนี้จะหนักหน่อยเพราะน้ำมันแพงมาก
น้ำมันแพงใช่ไหมครับ
ใช่
ใช้เป็นน้ำมันพืชนะ
ใช่ค่ะ น้ำมันปาล์มค่ะ
น้ำมันปาล์มนะฮะ
ค่ะ
นี่ ระเบิดจริงๆก็ลูกมันจะใหญ่นะ
ใช่
มันจะพองขึ้นมาแบบนี้เวลา
ใช่ค่ะ
โดนน้ำโดน น้ำมันนะลูกใหญ่นะ
ใช่
คิดดูเอานะสิบบาทแปดลูกแล้วก็กินจุกกินอิ่มเลยนะ ถ้าเป็น น้ำจิ้มนะวันหนึ่งนี่คือเราทำมาเยอะไหม
น้ำจิ้มนี่เรา เราใช้วันละสี่แกลลอนค่ะ
วันละสิบแกลลอนเลยนะฮะโอ้
ค่ะ แยกค่ะของไลน์แมน
นี่ครับ
แต่ว่าแต่มันน่าจะทำ
นี่ก็ตักเตรียมไว้ให้ลูกค้านะ
ใช่ค่ะ เตรียมไว้ให้ลูกค้า
เราจะส่งอยู่แกลลอนละสองร้อยสามสิบ
ครับ นี่นะครับ วันละสี่แกลลอนตัวนี้เลยนะโอ้
ค่ะ
ก็ ลูกชิ้นก็วันละสี่ พันห้าร้อยลูกแล้วนะ
ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มก็ธรรมดาที่ จะลงเยอะนะครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าวันหนึ่งเราก็ทำเยอะเพราะว่าเราส่งให้กับ
ใช่ค่ะ
ไอ้ แฟรนไชส์เราด้วย
ส่งให้สาขาด้วย
ส่งให้สาขาด้วยนะ
ค่ะ
เอาสองร้อยบาทอันนี้ร้อยสามสิบร้อยสามสิบ ขอปูม้าเพิ่มอีกสองตัวค่ะ
เท่าไหร่คะลูก รวมหรือว่ากลมอย่างเดียวคะ
ขายดีเลยนะฮะทุกคน ใครที่สนใจนะอาชีพค้าขายหรือว่าใครที่อยากจะมาชิมดูก่อนก็ได้นะครับที่ตลาดนัดคุณนายเปิดขายทุกวันนะตั้งแต่เวลาประมาณบ่ายสามเป็นต้นไปนะครับ
ต้มแซ่บนะครับ อ่าต้มแซ่บนะครับตัวนี้โอ้โห
เจ๊สมพรนะครับ
ครับตัวนี้มี
ชิมไหมจ๊ะ
ครับต้มแซ่บเครื่องในหมูนะครับผักกาดดองกระดูกอ่า อ่าตับก็ได้ข้าวเหนียวห่อนะครับตัวนี้ข้าวเหนียวไก่ทอดครับโอ้มิสเตอร์พิซซ่านะครับ
เท่าไหร่คะแม่สองอย่างยี่สิบได้ค่ะ
มะม่วง ไก่
ค่ะใส่ไปได้แล้วเดี๋ยวเก็บที่ไร
ไก่ทอดเกาหลีนะครับตัวนี้อ่าเจ้าเดิมของเรานะครับไก่ทอดเกาหลีนะครับ
น้ำจิ้มเราจะไม่ได้รัดถุงนะคะเราจะ
แม่ค้าก็ไม่ใช่เกาหลีนะครับคนไทย
อ๋อ คือเอาไปนี่คือจิ้ม
จิ้มได้เลย
จิ้มทานได้เลย
ใช่
เนื้อแกะเนื้อถังนะครับมาทานกันได้เลยครับ ทุเรียนนะครับทุเรียน อ่าครับไม่ต้องกลัวเพราะหน้าทุเรียนยังอยู่ขยันอยู่หน้าทุกวันมาเรียว
ร้อนๆเลยจ้า
ร้อนเลยนะฮะ เรียกได้ว่าทอดขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย
ค่ะ
ดูครับ น่ากินมากนะครับทุกคน
เพิ่มมา เพิ่มให้พี่เป้อีก้อ่าเจ็ดสิบบาท
โอ ถ้าเป็นตัวลูกชิ้นปลาระเบิดจะขายดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เท่าไหร่คะพ่อ ปูสามตัวกุ้งยี่สิบปูสาม
ไส้กรอกขายดีนะไส้กรอกไม่น้อยหน้า
ใส่ปลาร้าไหมคะ
หรือลูกชิ้นห้าบาทครับน้ำ
ยี่สิบบาทก็
เอาปูสามตัว
เต้าหู้ยี่สิบบาทน้ำ
สิบสองชิ้นนะฮะ
ห้าได้ไหมร้อย
เต้าหู้ปลา
สิบสองอัน
หนึ่งพอดีไม่ต้องทอนห้าบาท
ตั้งโถ ครับทอดกันละครับจัดกันได้ครับนี่
กินอะไรเนี่ย
ลูกค้าทางร้านก็จะมีทุกเพศทุกวัยนะตั้งแต่เด็ก
ครับหรืออยากจะทานเต้าหู้ทอดถั่วทอดมัน
ใช่ค่ะ
ถึงผู้ใหญ่
ทอดกุ้ยช่ายทอดครับ
ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่
ครับ
กุ้งเผา
ช่วงบ่ายสี่โมงครึ่งจะเป็นพวกนักเรียน
หวานเผา ครับหรือกล่องเล็ก
นักเรียนนะฮะ
ใช่ค่ะ
กล่องใหญ่เผากันใหม่ๆเผากันร้อนครับนี่ครับให้เผาเราหวานเผา
ผมเดินผ่านมา นักเรียนยืนเต็มหน้าร้านเลย
ครับเรามาดู
ใช่
ตอนประมาณ
กันไปเลือกกันไปรับจัดกันมาแบบเยอะแยะเลย
สี่โมงเย็น
ครับในการเลือกกันมากมายนะต้องการอะไรครับไก่ต้มน้ำปลาครับมาแล้วครับปิ้งทอดเสียบไม้ไก่ทอดเสียบไม้เจ้าเก่าที่เดิมครับนี่เยอะแยะเกินไป ตอน เดินได้แล้วกินได้ในทวีนะครับเจ้าเดิมของเราครับปลาสลิดบางบ่อครับ มากันแบบบางใหญ่ๆเลยนะครับปลาสลิดบางบ่อตัวใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวกันหมาล่า
ถ้าเป็นตัวนี้เราทำเองไหมครับ
ไม่ค่ะรับมา
ไม่ทำเองแต่ก็รับมานะครับผม
ค่ะ
ผมมีที่รับนะ
ค่ะ
ครับ ลูกชิ้น
เท่าไหร่คะ
ทุกอย่างนะไว้ใจจังหวัดสมุทรสาครนครปฐมเนี่ยลูกชิ้นอร่อยอร่อยจะอยู่สองจังหวัดนี้เยอะนะครับ
สั่งได้เลยค่ะลูกค้า รวมสามสิบ
ขายดีจริงนะครับทุกคน ตั้งแต่ผมถ่ายมานี่คือแม่ค้านี่ทำไม่ได้หยุดมือเลยนะฮะ เจ๊สมพรนะครับ
เลือกได้เลยนะคะลูกค้าค่ะ น้ำจิ้มแยกนะคะ
ครับเราก็ได้ดูกันไปนะครับลูกชิ้นย่างหมึกย่างนะครับเจ้าน้ำจิ้มรสเด็ด
ตัวนี้
นะครับนี่หรืออยากจะทานลูกชิ้นทอดห้าบาทครับ
เราจะทอดประมาณกี่นาทีครับพี่
มันจะประมาณแบบ
ต้มเครื่องในเนื้อครับโอ้โห
ดู
ประมาณสิบ
ดูเอานะครับว่า
ดูเอาว่าลูกชิ้น
ลูกชิ้นมันจะพอง
ใช่แล้วมันจะระเบิดมันจะระเบิดสามครั้ง
อ่ะ มันจะระเบิดสามครั้งจะมีเสียงไหม
ใช่ ใช่นี่ไงคะกำลังเริ่มปริ
อ๋อกำลังมีมีเสียงมันจะมีเสียงสามครั้งใช่ไหมเราเราก็ดูเอาอะ
ใช่
จะมาดูกันได้
อ่าได้ยินแล้วได้ยินแล้วครับ
ไฟแรงนิดนึง
ครับ
เขาจะเริ่มปุ๊บปะปุ๊บปะของเขาขึ้น
ครับ โอเคครับขอบคุณเจ๊สมพรมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ใครที่สนใจแฟรนไชส์ก็โทรมาติดต่อทางร้านได้นะ
ค่ะ
ครับผม นะครับร้าน
ได้ตามเบอร์ข้างล่างเลยค่ะ
ออฟ ลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับพิกัดที่ตลาดนัดคุณนายจังหวัดสมุทรสาครก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับทุกคนก็ใครที่สนใจแฟรนไชส์เบอร์โทรผมก็ทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม